สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะเดินทางไป จุดกางเต็นท์ต่อไปใน EP ล่าสุดนี้ครับ ที่กำลังจะเข้ามาทำ ก็นี่ มีลูกสาวมาด้วยครับ ต้องพาเขามาเข้าห้องน้ำเขาฉี่เสร็จแล้วเมื่อกี้ครับ อันนี้ผมก็ กำลังจะเตรียมตัวไป ขับรถไปต่อเพราะตอนนี้มันก็เย็นแล้ว เดี๋ยวไปถึงน่าจะมืดค่ำนะเพื่อนๆ ยังไงก็ จะพยายาม ถ่ายทางพยายามบอกรายละเอียดกับเพื่อนให้มากที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับผม นี่ลูกสาวก็หลั่นล้าเลยครับเพื่อนๆตอนนี้หลั่นล้ามาก ลูกสาว ไม่ค่อยได้ออกมาจากบ้านเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ โอ้ รู้ว่าจะได้ไปกางเต็นท์นี่ดีใจมากเลยฮะโอ้โหดู ไม่ธรรมดาเลยดูครับ คึกตลอดครับ อ๋อดูครับ คันนี้ครับ ของเยอะมากฮะแทบแตกครับผมรถแทบแตกบอกเลยเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวกำลังจะขับรถ ไปกันต่อครับ แวะปั๊มเสร็จแล้ว โอเคครับเพื่อน ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ขับรถมาใกล้จะถึงจุดกางเต็นท์ สาริการีสอร์ทแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้จะแวะซื้ออะไรกินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่า แถวนี้เขามีอะไรให้กินบ้าง โอเคครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ มาละ เรามาดูกันว่า เขามีอะไรให้กินบ้างวันนี้ ตามมาเลยครับผม อ๋อ นี่ ราชา ขนมโตเกียวครับผม มีไส้รวมครับ ไส้หวานตามนี้เลยครับ ตอนนี้ตลาดวายแล้วใช่ไหมครับ วายแล้ว อ๋อ แล้วมาช่วงจังหวะนี้พอดี ดูครับเพื่อนๆก็ วายแล้วครับ เรียบร้อย ทยอยเก็บของกันหมดแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆแล้วครับ เรามาดูกันว่าวันนี้ เราจะได้อะไรกินกัน ได้มาแล้วครับหนึ่งอย่าง ได้อะไรมาเอ่ย ไหนดูดิ ฮะ โตเกียว อ๋อ อ๋อ มีโตเกียวไส้แตกด้วยครับ ไป เดี๋ยวยังไง อันไหน กินให้เพื่อนๆดูหน่อย หิว หิว ยังไม่ค่อยได้กินอะไร โอเคครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็ เริ่มมีคน โอเคครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็ใกล้จะถึงแล้วครับ สาริการีสอร์ทนะครับ ก็คือมาทางนี้ครับผม ทางที่จะเลี้ยวขวาไปเขื่อนขุนด่านปราการชลครับผม เป็นแยกสาริกาครับ ก็เราไม่ต้องเลี้ยวขวานะครับ เราตรงไปเลยครับ เราใกล้ถึงจุดกางเต็นท์ของเราแล้วตอนนี้ เราก็ตรงไปเลยครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ปกติเส้นนี้ถ้าคนมาบ่อยๆ ก็จะเลี้ยวขวาไปเขื่อนขุนด่าน ไปวังตะไคร้ แต่เราไม่ต้องเลี้ยวขวานะครับ เราก็ตรงมา เรื่อยๆฮะ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะถึงแล้วครับผม เดี๋ยวหาป้ายก่อนครับ มองหาป้ายก่อน เจอแล้วครับผม ป้าย นี่ แล้วเราก็มาถึงครับ สาริการีสอร์ทครับผม สาริการีสอร์ท นี่ถึงแล้วครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์ครับผมโอ้โหตั้งตัวใหญ่มากครับตั้งแต่ทางเข้ามาเลย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนกลางเต็นท์แล้วกันครับโอเคครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ กางเต็นท์เสร็จแล้ว ก็เลยมานั่งหาอะไรกินกันต่อ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรกินเลย ก็เลยมานั่งต้มมาม่ากินครับผม ต้มมาม่ากิน กับไข่เจียว
โอเค ฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับ ไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยก็เลยมานั่งต้มมาม่ากินครับมาม่ากิน ก็ดูกัน
เพื่อนๆก็ดูเอาครับ ผมก็พูดกับเพื่อนๆอยู่นะฮะ แต่จู่ๆซิริมันก็แทรกครับผม
ขำ
โอ้โห บอกว่าหาข้อมูลไข่เจียวครับโอ้โหพอดิบพอดีเลย ถึงกับสะดุ้งครับ แน่นอนนี่ครับผม แม่ครัวของเรา สุดยอดสุดยอด วันนี้ทำอะไรกินนะ วันนี้ทำอะไรกิน
หิวข้าว ไข่เจียวกับต้มมาม่าค่ะ
อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง
ดูหน้าตาไหมคะดูหรือยัง
มาเดี๋ยวดูหน้าตากันหน่อยดีกว่าเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็นี่ครับผม นี่ เมนูพูดผิดเมนูยอดฮิตครับเพื่อนๆก็
ไข่
ไข่เจียวครับง่ายสุดละ พร้อมกับต้มมาม่า แล้วก็นี่ครับ ขนมจีบ มิตรภาพข้างเต็นท์สีเต็นท์ข้างๆให้มาสุดยอดเลยครับ เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยนะ
เพราะมันไม่มีอะไรกิน
ได้อยู่นะ เพราะมันไม่มีอะไรกินโอ้โห อย่าพูดอย่างนั้นสิมันตรงเกินไปนะ เดี๋ยวเพื่อน
อะไรมีก็กิน
ๆใช่
จะ ทำอะไรกินเราค่อยมาว่ากัน
อ๋อพรุ่งนี้จะทำอะไรกินค่อยว่ากันอีกทีเนาะ โอเคครับผม โอ้โห เพื่อนๆครับหนาวไม่หนาวก็ดูเอาครับ ลูกสาวผมสั่นเลยครับ ต้องหาผ้าห่มมาให้คลุมเลยครับผม ตอนนี้ บรรยากาศก็เงียบสงบครับ เงียบสงัด สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ผมก็ เพิ่งตื่นครับผม กำลังจะ เตรียมตัวทำอาหารเช้ากันต่อ แล้วก็ อาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยครับ เช้านี้มาอากาศเย็นสบายครับผมแม้จะแดดจ้าๆอย่างนี้นะฮะ แดดจ้าๆแบบนี้แต่ก็ เย็นสบายครับอากาศเย็นเลย เมื่อคืนนี้หนาวครับหนาวประมาณตรวจได้ที่ประมาณ22องศาครับเพื่อนๆหนาวเนี่ย อากาศจ้าอย่างเงี้ยแต่อากาศเย็นเจี๊ยบเลยเมื่อคืนนี้22องศาแต่ก็ มีลมแรง เมื่อคืนนี้มีลมแรงพัดพับผมต้องตื่นมาประมาณตี 4 ตี 5เพื่อมาเพิ่มสมอบกครับผม เมื่อคืนนี้ลมแรง เช้ามาก็แดดจ้าอากาศดี ใช้ได้ที่นี่ครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นตอนกลางวันว่าจะร้อนแค่ไหน หรือว่ามีลมช่วย ยังไงเดี๋ยว จะบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง ส่วนวันนี้ก็พยายามจะ เตรียมความพร้อมอะไรหลายๆอย่างเพื่อจะลงรายละเอียดให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่าที่นี่เป็นยังไงตรงนี้มันก็เป็นรีสอร์ทครับ สาริการีสอร์ท อยู่ตรงทางเดียวกับที่มาเขื่อนขุนด่านปราการชลครับแต่ปกติเราวิ่งตรงมาเราก็ต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันต้องเลี้ยวซ้าย มันไม่ใช่เลี้ยวซ้ายสิมันต้องตรงไป ไม่ได้ออกซ้ายคือชิดซ้ายแล้วก็ตรงไปแต่มันต้องเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆสาริการีสอร์ทก็จะอยู่ขวามือครับก็ทางเข้ามาน้ำตกสาริกาเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะ 9:30แล้วครับผม เดี๋ยวยังไง ไปเจอกันเอาลูกสาวครับนี่ ลูกสาว ขอแต่ขนมกินครับ กินทั้งวันใช่ไหม ใช่ไหมหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน หวัดดีเพื่อนๆก่อน หวัดดีก่อนค่ะหวัดดีค่ะก่อนหวัดดีค่ะก่อน เก่งมากลูก ขอขนมครับขอทั้งวันฮะ เนี่ยให้จนจะหมดแล้วครับ คนกินมาม่าแล้วครับ ซื้อแต่ขนมให้หมากินครับเพื่อนๆคิดเอาฮะ โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงเราเจอกันครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็น โต๊ะสำหรับ นั่งทานข้าวได้ครับผมให้เพื่อนๆที่เข้ามาเช่าพื้นที่เข้ามา ในกรณีที่มาเล่นน้ำหรือว่า มาเที่ยวนั่งพักผ่อนกันชิวๆมา นั่งทานอาหารกันได้ตรงนี้ครับ แล้วก็ยังมีนี่ครับผม เป็นลอกครับให้นั่งไปแล้วก็สไลด์ไปกับเส้นสลิงเส้นนี้ครับ เพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำครับผม จะพาเพื่อนๆมาดูนี่ชิงช้าครับ คลาสสิกมากเลยเพื่อนๆ ปกติจากที่ผมหาข้อมูลมานะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้จะเป็นน้ำลำธารใหญ่ครับ ที่ไหลมาจาก ด้านบนฝั่งนู้นที่เป็นเขาใหญ่ครับเพื่อนๆแล้วก็มันก็จะทะลักล้น เข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็จะไปออกด้านหน้า เดี๋ยวพาไปดู ฝั่งนี้ครับ จะเป็นแอ่ง เล็กๆเอาไว้ สำหรับ เล่นน้ำได้ครับ แล้วก็ทะลุมาฝั่งนี้ แต่มา EP นี้แล้วก็ทริปนี้ มันไม่มีครับผมเงียบเลยพอมันเข้าหน้าหนาวแล้วครับเพื่อนๆ เข้าหน้าหนาวแล้ว เรามาดูในส่วนของห้องสุขาที่นี่กันบ้างครับ สุขาที่สาริการีสอร์ทนะครับผม ก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ อยู่ด้านหลังเลยครับ ทางนู้นก็จะเป็นด้านหน้าฮะ ด้านหลังติดกับบ้านเจ้าของเลยครับผม มาดูกัน ส่วนห้องสุขาชายนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งหมด4ห้องครับ2ห้องใช้อาบน้ำได้ครับ มีฝักบัว แล้วก็มีชักโครกให้ครับสายชำระ นี่ก็เช่นกันครับ2ห้อง 2ห้องแรกครับ ส่วนอีก2ห้องหลังนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นแค่ชักโครกอย่างเดียวอาบน้ำไม่ได้ครับผมอันนี้จะเป็นแบบนั่งยอง ไม่ใช่แบบนั่งนะครับอันนี้แบบนั่งยอง โอเคครับ ส่วนของห้องน้ำหญิงนะครับก็จะมี6ห้องครับเพื่อนๆจะเป็นห้องอาบน้ำมีฝักบัวแล้วก็มีชักโครกให้ครับ ทั้ง6ห้องเลยครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
เป็นแบบเธอ
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลา ค่ำเย็นครับดูกันว่าวันนี้เราทำอะไรกินกันเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะนี่ครับผม คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวถาม เจ้าของคนทำก่อน
อันนี้เราจะกินชาบูกัน
ชาบูชาบูอะไรอ่ะ
ชาบูน้ำดำ
ชาบูน้ำดำตาเสือดาวเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
แล้วก็มีกุ้งปลาหมึกหมู
มีกุ้งไหนกุ้งอ๋อมีกุ้งกับหมูสองชั้นแล้วมีอะไรอีก
สามชั้นค่ะไม่ใช่สองชั้น
อ๋อสามชั้นนะโอเค
ก็สันคอหมู
สันคอหมูโอเคแล้วมันต้องทำยังไงบ้างล่ะ
ก็ใส่หัวหอม
หัวหอม
แล้วก็ น้ำซอสลงไปผัดแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์นิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำซุป
น้ำซอสลงไปผัด อ๋อแล้วก็ใส่น้ำซุปโอเคครับ มาดูกันครับเพื่อนๆ ใส่น้ำเข้าไปละ ดูขั้นตอนการทำครับเพื่อนๆ มาดูมุมนี้บ้าง
ก็รอน้ำให้เดือด
รอน้ำให้เดือดโอเคครับ
แล้วเราก็ใส่ผัก
ใส่ผักไหนผักอยู่ไหน ผักอยู่นี่มีอะไรบ้างเอ่ยเขาใช้ผักอะไร
เห็ด
เห็ด
กับเห็ดอะไรก็ได้ที่เราอยากกินอ่ะ
อ๋อแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกครับว่าอยากกินเห็ดอะไรก็ใส่ได้
ก็ ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
มีน้ำจิ้มเราก็จะมี
แล้วก็น้ำจิ้มก็จะมีกระเทียมครับ
กระเทียม แล้วก็มะนาวแล้วก็น้ำจิ้ม
มะนาว
แล้วก็น้ำจิ้ม
แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็พริกที่เพิ่มน้ำจิ้มสุกี้ตัวนี้โอเค ก็คือตอนนี้รอระหว่างน้ำเดือด โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นบาร์บีคิวครับได้จาก มิตรภาพข้างเต็นท์ครับผมโดย เต็นท์ฝั่งนู้นครับผม แบ่งบาร์บีคิวมาให้ โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> เมื่อกี้ได้ปลามาแล้วตัวหนึ่ง ปลาดุกโอปลาดุกโอเคครับผม พอไหมเดี๋ยวผมลงไปงมช่วย <laughs> โอเคครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็นี่ครับ จมแล้วฮะเรียบร้อย จมแล้วครับดูครับน้ำดำครับเอาหมูสดๆลงไปแล้วจม เตรียมที่จะซัดครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคแล้วก็นี่ครับน้ำจิ้มที่เตรียมไว้ครับเพื่อนๆ
คือต้องถ่าย ร้อนอ่ะ
ไหนโอ้ไหนดูใกล้ๆสิ สุกแล้วใช่ไหมจัดไปครับขอชิมหน่อยนะโอเค
ขอชิมหน่อยนะ
แซ่บจริงๆครับ แล้วดูบรรยากาศครับ บรรยากาศรอบนอกครับตอนนี้ ก็มืดแล้ว มีแต่ภาพเต็นท์ข้างๆครับผม <laughs> บรรยากาศ นะอย่าพาเพื่อนๆไปดูนิดนึง ว่าตอนนี้บรรยากาศค่ำคืนเป็นยังไงตอนนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับสู้คืนก่อนไม่ได้ แต่ก็ เอาเรื่องอยู่ครับ ภาพรวมเอาเรื่องอยู่ แล้วลูกหมูเป็นยังไงครับตอนนี้ เป็นยังไงหมู อ๋อ ลูกสาวก็ได้กินอาหารเปียกเรียบร้อยแล้วครับผมให้เรียบร้อย แล้วอยากจะกินขนมไหม หมู ขนม โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องตามสเต็ปครับก็คือ ทำยังไงก่อนหวัดดีสวยๆหวัดดีค่ะก่อน หวัดดีแบบเต็มใจหน่อยหมูหวัดดีเต็มใจหน่อย ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ เตรียมตัวที่จะกินกันละ คืนนี้ก็จะเป็นอีกคืนหนึ่งที่ผม ตั้งใจทำ มื้อนี้ขึ้นมาครับผมเพื่อมาฝากกับเพื่อนๆครับ
นี่จุน
กุ้งครับผมอันนี้กุ้ง โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่ทุ่มอะ ดูสิ1 ทุ่มครับผมเพื่อนๆ1 ทุ่ม ก็อากาศกำลังดีครับแต่ไม่หนาวเท่าเมื่อวานครับไม่หนาว เดี๋ยวดูหันไปทาง นี่หน่อย
อะไรเหรอเอาอะไร
อ๋อ มาดูดิ นี่ครับเพื่อนๆ บาร์บีคิวสุดยอดครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไงเรื่องรายละเอียดอื่นๆผมจะอธิบาย ในวันพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวขอตัว กินมื้อนี้ให้เรียบร้อยก่อนขอบคุณมากครับ ฝากเพื่อนๆติดตามรายละเอียดบ้านพักสาริการีสอร์ทที่นครนายกได้ใน EP ต่อไปนะครับผม EP นี้ก็ EP ที่ 7 1/2 ครับ แล้วก็จะมี EP ที่ 7 2/2 ที่กำลัง ดำเนินการอยู่นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ EP นี้ยังไงก็ลาไปก่อน และพบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดขอบคุณครับ